ราคาน้ำมันวันนี้ ข่าวสารที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้รถยนต์ วันที่ 19 ตุลาคม 2568 ราคาน้ำมันวันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้รถยนต์ในประเทศไทยมาตรฐานดีเซลและเบนซินแก๊สโซฮอล์มีการปรับปรุงราคาใหม่ๆ ซึ่งอาจส่งผลต่อการเดินทางและกระเป๋าเงินของคุณมาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้าง ราคาล่าสุด แก๊สโซฮอล์ 95 32.15 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ 91 31.78 บาทลิตร แต่ที่น่าสนใจคือ ราคาดีเซล B7 ลดลงเป็น 31.44 บาทลิตร ลบ 0.50 บาท ดีเซลพรีเมียม ไฮพรีเมียมดีเซล SB7 ก็มีราคาลดลงเช่นกันอยู่ที่ 45.64 บาทลิตร ลบ 0.50 บาท รายละเอียดราคาน้ำมันวันนี้ ไฮพรีเมียมดีเซล S 45.64 บาทลิตร ไฮดีเซล S 31.44 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ 91 SEVO 31.78 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ 95 SEVO 32.15 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E20 SEVO 29.94 บาทลิตร ไฮพรีเมียม 97 แก๊สโซฮอล์ 95 49.84 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E85 SEVO 27.89 บาทลิตร หมายเหตุ ราคานี้อ้างอิงจากข้อมูลของบริษัทบางจากจำกัดมหาชนต่อ แต่ควรตรวจสอบราคาที่สถานีเติมน้ำมันอีกครั้ง เพราะราคาข้างต้นยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่กรุงเทพมหานคร ราคาจะมีผลใช้ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาของวันถัดไป อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ลิงก์นี้ https://www.prachat.net/general/new-1904013?source=line today and medium = footer_click ติดตามข่าวเพิ่มเติม เข้าชมเว็บไซต์ https://www.prachat.net หรือติดตามข่าวล่าสุดทุกวันคุณจะไม่พลาดข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับราคาน้ำมันและสิ่งที่เกี่ยวข้องอย่าลืมเข้าไปดูและแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น มีคนคิดเหมือนกันกับคุณหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแชร์ความเห็นของคุณกับเรา